สวัสดีนะคะ วันนี้ร้านมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวเครื่องอัดฉีดนะคะ ยี่ห้อ Onsen นะคะ ตัวนี้เป็นแบบปรับระดับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันให้ดูเลยนะคะ พร้อมการใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราได้นะคะ จะมีปืนฉีดน้ำสายฉีดน้ำสิบเมตรนะคะ อย่างดีนะคะ มีกระบอกโฟม มีก้านต่อความยาวนะคะ แล้วก็สายยางนะคะ พร้อมใช้เลย โอเค อันดับแรกการต่อต่อยังไงนะคะโอเคเราหยิบเครื่องมา เครื่องตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบทองเหลืองด้วยนะคะ เกลียวเข้าทองเหลืองนะคะ ไม่ได้เป็นแบบพลาสติกทั่วไปนะ วิธีการใช้งานนะคะ อันนี้ฝั่งน้ำเข้า เราใช้ตัวกรองก่อนนะคะ ใส่เข้าไปอันดับแรก แล้วก็สายยาง วิธีการใส่สายยางนะคะ เราใส่ตรงนี้เข้าไป นี่นะคะ ใส่อย่างนี้ใส่ให้แน่นเลยนะคะ ดันลงไปให้แน่นเลยอ่าแล้วก็หมุนปิดล็อก โอเคอันนี้ฝั่งน้ำเข้านะ เวลาใส่นะคะ อันนี้ก็ต้องมีเสียงดังกรอกเลยนะคะ เนี่ยดันลงไป นี่นะคะ ถึงถูกต้องนะ อันนี้ก็เป็นตัวกรองนะคะ เอาไว้ใส่เวลาใส่ถังน้ำ อ่าโอเค ต่อด้วยสายฉีดน้ำนะคะ นี่นะคะ อ่าคัตเตอร์มากรีด สายฉีดน้ำอันนี้เราก็ต่อเข้าไปได้เลย อืมแล้วก็ต่อปืนนะคะ สายตัวนี้นะคะ จะเป็นสายไฮดรอลิกอย่างดีนะคะ ขนาดสิบเมตรนะคะ อย่างหนานะ ดูนะคะ งอไม่แตกนะคะ ใส่ปืนก็ใส่ง่ายๆอ่ะใส่เหมือนกัน ปืนก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเริ่มใช้งาน หรือเราจะต่อปืนยาวนะคะ หรือหัวกระบอกสุดฉีดโฟมได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้เราก็มาใส่ได้เลยอ่ะโอเค โอเค มาบอกคุณสมบัตินะคะ ของตัวเครื่องฉีดน้ำ Onsen นะคะ ตัวนี้รับประกันตัวเครื่องเลยนะคะหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ พลังงานนะคะอยู่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะ แรงสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาร์เลยนะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำ หกร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงเลย สามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาร์นะคะ โอเค เดี๋ยวจะสาธิตกันให้ดู อันนี้เราสามารถต่อปืนยาวได้นะคะ นี่เราประกอบเป็นปืนยาวเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเค เปิดเครื่องนะคะ งานนี้เทสก่อนนะคะ นี่นะ นี่ปรับมาถึงนะคะ นี่สุดแล้ว อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาร์นะคะ ปรับความแรงนะคะ เราปรับลงนะคะ เราหมุนนะคะ นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงมาถึงร้อยบาร์ได้นะคะ น้ำก็จะเบาไปเลยนะคะ อ่า แล้วปรับแรงขึ้นหมุนนะคะ หมุนให้สุดเลยนะคะ อ่ากลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะฉีดดูดูตะไคร่นะคะ เที่ยงเลยนะคะ หรือจะลองฉีดโฟมได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ three in one นะคะ เราใส่กระป๋องโฟมแค่นี้เอง ลงไปบนหัว ประมาณนี้นะคะ เราก็ถอดออกก็ได้ แล้วก็ล้าง ประมาณนี้นะคะ หรือจะไป ตรงนี้กระจายนะคะ เป็นแบบกระจายเราก็ปักตรงหัวได้นะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราต่อจากถังน้ำนะคะ หรือเราจะไปต่อจากก๊อกน้ำได้นะคะ เราก็ถอดตรงนี้ออกไปต่อจากก๊อกน้ำได้เลยนะคะ อันนี้เราต่อจากถังน้ำตัวนี้จะ three in one ยังไงนะคะ ตัวนี้ทำโฟมได้ในตัวนะคะ เราก็ใส่น้ำยานะคะ ลงไปในกระป๋องน้ำได้เลยนะคะ เราตี นี่นะคะเราก็เปิดเครื่องทำโฟมในตัวได้ รอน้ำไล่น้ำมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทำโฟมได้ในตัวเลยนะคะ ลองเทใส่ น้ำยาแล้วลงใน ถังนะคะ แค่นิดเดียวเอง เป็นแบบ three in one ได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ แล้วประกันตัวเครื่องหนึ่งปีนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ